คุณน้องนุ่งเพิ่นสนับสนุนไอ้ขากล่องนะจ๊ะ
อืม
น้องได้นี่จ้ะสุมาลีซิมกัญญาสุมาลีฮืออภิราช
มณีรัตน์ค่ะ
แหม <laughs> มณีรัตน์จ้ะมณีรัตน์อ่าแกะแกะเบิ่งกล่องอันตัวนี้ก็อันนี้คือการจ้ะซื้อซื้อหยังก่อ
เอาแกะมึงดู แกะมึงดู ชื่อชัชวาน
ชัชวานจ้ะ
เออเนี่ย
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนจ้ะตัวนี้ก็แม่สีจ้ะแม่สีแม่บุญศรี
นาลี
เอาเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้เป็น
เจ้าของอะไร ลากสามสิบ
หลักสามสิบเลยจ้ะเฮ็ดบ่เป็นจ้ะเพิ่นสนับสนุน
พูด
YouTube มือใหม่จ้ะอ่า
อันนี้ก็คือคือ
ก็ให้เพิ่นขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญ
พี่พี่สาวของนาลี
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาเด้อจ้ะเด้อ
อืม อืมมัน
โอ้
ลำด้วยลำด้วยเนาะ
จะมีมันจะมีมันจะมีรีโมทพร้อมด้วยเนี่ย
บ่มีรีโมทพร้อมเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
มีไมค์อยู่บ่
ใส่ YouTube เอ้ยใส่ใส่บลูทูธ
ก็บอกกันแล้วนะ
หืมแท้
ไม่ไม่บ่มี
ไมค์บ่มีบ่
ไม่บ่มีก็บ่เป็นหยัง
อืม
เออเจ้ากระต่างกล่องไว้เจ้ากระทายกระเว้า
อืม นี่
สาธิตดูข่อยเฮ็ดบ่เป็นได้
อืม
อันนี้ดี
สาธิตซะก่อนเออ
เออบอกคันเดคันเดเลือดคืนบอก
เอาจักสามนาทีหรือห้านาทีก็ได้นี่โน่ถ่ายไปโหลดเป็น
อืม
ตัวนี้เป็นตัวหนีบอันนี้มันเป็นกล้อง
เออเฮ็ดบอกมัน
เออบอกเพิ่นไว้เดี๋ยวข่อยไปเบิ่ง
เพิ่นกำลังสิสาธิตให้เบิ่นน้องว่านสิสาธิตให้เบิ่น
เออ
ใส่กรอกข่อยสิไหม
นาลีทำบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง
กำลังฝึก
แต่ขนาดซ่อนเขากล่องยังซ่อนเขาบ่เป็นใครสิเขาเบิ่งก็เฮ็ดเอาเองโลดไผอยากเบิ่งก็ตามสบายยังว่าเขาทางได้กับเขาโลดเด้อไผอยากเบิ่งก็ยังว่า
เออเอาจากหลายได้เนาะ
อืมเฮ็ดบ่เป็นเด้อ่ะเบิ่งวิธีการประกอบประกอบเด้อจ้านี่มีศาลาอยู่เด้อนี่ประกอบจ้า
อันนั้นอีหยังสนกระเด็นออกหันเจ็บมาก
อ่ะประกอบกล้องจ้าวิธีการประกอบกล้องมาเบิ่งมาเบิ่งจ้า
พี่น้องเบิ่งเอาผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นแม่แม่นาลีเฮ็ดบ่
น้องเพิ่นเป็นสร้างเด้อจ้าโซลาร์เซลล์นี่ผู้ใดสนใจโซลาร์เซลล์เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์หรือว่ามีปัญหาหยังก็ปรึกษาเพิ่นได้เด้อจ้านี่เด้อถ้าบ่บ่ฮู้
อยู่อยู่อยู่หน้าใส่เครื่องซักผ้าเครื่องปั่นใส่ตู้เย็นพัดลมขึ้นละสี่โตสบายมากไม่มีปัญหา
อืม ราคาเป็นกันเองเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีความชำนาญทางด้านนี้บ่ได้โปรโมทเด้อจ้าเพราะว่าเถียงเพิ่นนี่ใส่ครบเซตเบิดซุอย่าง
มัน
แค่
ติด
ล็อกบ่ได้
เว้าสู่ฟังซื่อๆ
ติดกล่องวงจรอีหยังก็ได้
มันก็ล็อกบ่ได้วะเบิดแล้วบ่เนี่ย
เฮ็ดแล้ว
ไปเลย
อ่า
น่ะเพื่อนก็เก็บไว้ที่ตัวนี้ปัญหาสิบ่จัก
เออคู่มือมันมีอยู่
เออคู่มือเก็บไว้บาดละสิบ่จักลายเฮ็ดบ่แม่นถือไปไปใส่ก็สิไปเฮ็ดจังจะ
อะไรคือจังจ๊ะ
บ่จังจ้า ยังคือจังจ๋ามา
อิหยังอีหยังจังจะบ่
อืมอะไรคือจังจ๊ะภาษาอีสานวันละคำ
เออ
อืมภาษาอีสานแต่ละคำก็อุกอยู่เด้อค่ะเด้อเฮ็ดจังจะบ่เฮ็ดจังไดจังจะ
จังจ๊ะคืออะไร
เมื่อนี่ท่านี่เนาะ
อืมเออถ้าผู้บ่เป็นนี่มันก็
มันก็ออกอยู่ได้นี่เช้านี่ยังไรพาไปกรีดเด้อหนูเด้อพาไปกรีดยางเฮ็ดแล้วคายแล้วล่ะให้ไปกรีดยางไล่ดีอยู่แต่บักไล่หนึ่งยางที่ออก้ดีเถอะเว้ยเข้าสิบ่สู่ก่อนเขาเจ้าเตรียมเอาเงินไปผัด
โอ นี่บ่
พริกแดง
ผูกแขนเขาก่อน
อันนี้ก็หนีบโทรศัพท์
ใช่แล้วนะโทรศัพท์นะเจ้าตัวอย่างมันเอาใส่ไปรู้แล้วนะเพื่อนโอ้มันขาเนาะ
บ่ต้องตัวอย่างของโอ้
น้องเมย์
เอามาได้ไหมจักเครื่องนะ
ใช่แล้ว
เอาโมเอา
เอามา
นะโม
โทรศัพท์
สาธิตเบิ่งดูจ้ะ
มาแล้วนะให้มีเพื่อนเฮ็ดตัวอย่างมันสิบ่น่าทำการบอก
เอาโทรศัพท์แม่มาหน่อย
มัน หน้ามันก็ปรับได้เนาะบ้าน
ปรับได้เบิด
อืม
ให้เบิ่งก่อน
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าสิเอาทั้งนอนก็ได้ทั้ง
เอาโทรศัพท์แม่มาก็ได้
นี่นี่เอาเอา
ตั้งก็ได้
อ่า
ลองเบิ่งมันสิบ่น่าสำคัญบ่เออหั่นเด้
เฮ็ดผิดกฎ YouTube แล้วเด้เทื่อหนึ่ง
บ่
อืม
เป็นหยัง
เฮ็ดอิหยัง
ถ่ายบักอเลกลงน้ำ
เอ้า
<laughs> ก็ว่าละเมิดสิทธิความเป็นมนุษย์
เอ้มาจั่งซี้
<laughs> ทั้งแม่ใหญ่เพิ่นก็โยกน้ำใส่หลาน
นี่บ่มาจั่งซี้
<laughs> โอ้
เจ้าก็ถ่ายไปนี่
ท่าตั้งจั่งซี้
เออหั่นเด้
โอ
โม่เอาจานมาแม่สิเอา
้
นี่ก็เลื่อนขา
โอ้ปรับขึ้นได้
เออหั่นเด้
เออเออ
เออหั่นเด้
จางเด้โอเคบ่นะโม
อ้าวจ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า ดี